ในชีวิตของคนเราเนี่ยนะ การที่จะมีความสุขได้เนี่ยนะ มันจะต้องเริ่มต้นจากการไม่มีภาระก่อน การที่มีภาระหลายๆคนเลยเนี่ย เริ่มจากการที่มีหนี้สินใช่ไหมหลายๆคนบอกว่าก่อนที่จะไปตั้งตัว ก่อนที่จะไปทำมาหากินเก็บเงินเก็บทอง ให้มีเงินในทองมั่นคงพอที่จะขึ้นชื่อว่าร่ำรวยได้นั้น อันดับแรกก็ต้องเริ่มต้นจากการปลดหนี้ปลดสินก่อนสิ ทีนี้ปัญหาคือหลายๆคนเลยนะ ในช่วงที่ผ่านมานะจะด้วยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ทำให้มีหนี้สินที่เป็นลักษณะของหนี้สินสะสมรุงรัง นะเต็มไปหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมามุ่งเน้น ในการที่จะปลดหนี้ปลดสินออกไปให้ได้ก่อน วิธีการที่ปลดหนี้ปลดสินให้ได้ก่อนนะนะ อาจารย์คิดว่านะ เราอ่ะอย่าไปมองแค่ปลดหนี้ปลดสิน เราอ่ะ จะต้องมีเงินน่ะไม่หมดไม่สิ้นด้วย เช่นพอมีเงินเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็คาดหวังด้วยว่าเราอ่ะปลดหนี้หมด แล้วก็มีทุนเอาไว้ตั้งตัว เพื่อที่จะทำธุรกิจกิจการให้มันร่ำรวยขึ้นไปด้วย วิธีการก็คือจะทำนี้ให้พวกเราเนี่ย ได้มี สร้อยประคำปลดหนี้ ซึ่งอาจารย์เนี่ย จะผูกคาถาจินดามณีเอาไว้ คาถาจินดามณีเนี่ยนะ อันเนี้ย จะลงไปในประคำแต่ละเม็ดเนี่ย ครบถ้วนเลย เป็นหัวใจของคาถาจินดามณี อันนี้เป็นให้เห็นว่าพอใส่แล้วจะสวยงาม แล้วก็จะเรียกทรัพย์มีมงคลแบบนี้นะ แต่ละเม็ดของประคำปลดหนี้เป็นอย่างนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอ่าการปรับไซส์ซึ่งใส่ได้ทุกไซส์ แล้วไงต่อ เพื่อที่อาจารย์พูดไป เพื่อไม่ให้แค่ปลดหนี้ปลดสินต้องมีทุนตั้งตัว แล้วก็ได้ร่ำรวยด้วย อาจารย์จะมอบธนบัตร ธนบัตรซึ่งจารยันสมบัติจักรพรรดิไปด้วยนะ ธนบัตรชุดนี้นะ ก็จะประกอบด้วยชุดคาถาสมบัติจักรพรรดิน่ะได้แก่ หัวใจพระศิวลีทำให้มีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้น ใครที่ได้ครอบครองแบงค์นี้นะ แน่นอนเงินเนี่ย เวลาใช้เป็นเงินก้นถุงธนบัตรก้นถุงเนี้ย ต้องใช้เงินแท้ๆ เพราะเงินแท้ๆจึงดึงดูดเงินแท้ๆเข้ามาพวกเรา อย่าไปใช้เงินปลอม เงินปลอมมันก็ดึงดูดเงินปลอมๆไม่เอา เอาเงินแท้ๆดึงดูดเงินแท้ๆ คาถาหัวใจพระศิวลีทำให้มีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้น พอจะหมดจะหมดก็มีเงินจริงๆเข้ามาเงินแท้ๆนะสองคือคาถาหัวใจเศรษฐีทำให้เก็บเงินอยู่เงินไม่รั่วไหลสามคือคาถามหาลาภได้เงินก้อนและสี่คาถาเสี่ยงโชคให้ได้เงินจากการเสี่ยงโชคฟุกๆดังนั้นชุดนี้อาจารย์มอบให้ไปด้วยกันเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยใครที่บูชานะสร้อยประคำปลดหนี้เส้นนี้นะก็รับแบงค์ยันโภคทรัพย์ซึ่งชุดนี้อาจารย์จะนำเข้าปลุกเสกในฤกษ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ส่งมอบให้พวกเราดังนั้นเนี่ยของที่ดีครบชุดอานุภาพแรงแล้วจำนวนจำกัดแบบนี้จะเป็นของคนที่มีความตั้งใจจริงจะได้ครอบครองสร้อยประคำปลดหนี้พร้อมแบงค์ยันโภคทรัพย์รับโชครับทรัพย์